กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมนะก็ในวันนี้นะอยู่ผมเองนะกูขี้เกียจเกมมิ่ง ก็ในวันนี้นะฮะเราก็จะมาเล่นเกมนะฮะที่มีชื่อว่า
Exhausted man. Exhausted man. Exhausted man.
นะฮะผมนะก็เป็นเกมแนวแบบว่าคนขี้เกียจนะผมนะแบบเราๆนี่แหละฮะนะก็ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะแล้วก็แบบว่าขี้เกียจไปซะทุกอย่างเลยนะฮะแล้วก็เกมนี้ตอบโจทย์ผมมากเลยนะซึ่งผมแม่งโคตรขี้เกียจเลยนะโอเคนะผมแล้วก็ตอนนี้เราก็ไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับผมนะก็อย่ามาเสียเวลากันเลยนะไป let's go ครับผม Prelude way back home ทางกลับบ้าน โอ้โห วิธีการขยับ โอ้มี energy ด้วย แม่งเหมาะกับกูจริงๆเลย <laughs> เหมือนว่าช่วงเวลาที่เราขยับนี่แม่งเสีย energy โอ้โห ตัวกูบิดเป็นขนมเลย แล้วเราก็ต้องสไลด์อย่างเงี้ยใช่ไหม อ๋อสไลด์ไปเลยลูก แม่ โอ้เบรก โอเค อันนี้ อ๋อ ต้อง ไป เอากุญแจ กด S เพื่อหยิบ เอ้ย เดี๋ยว กูเอาออกไงวะเนี่ย บิดตัว โอเค โอ้กูขี้เกียจอะไรขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหโอ้กูได้แล้ว เฮ้ยบิดตัว บิดทางซ้ายนิดหน่อยเพื่อน สวย เบรก เดี๋ยวลงมาก่อน เข้าประตูไหม แม่งกูนึกว่าสไปเดอร์แมนเอาละ แต่เพลงมันนี่แบบชวนให้ง่วงนอนมากเลยนะ เพลงมันก็หายง่วงแล้วนะ อะไรของกูเนี่ยโอ้ Act 1 is coming มันกำลังมาแล้ว อะไรวะ is coming box steak knife ต้องรีดอีทำอะไรวะ use to jam วางไว้ตรงนี้โอเค เตียงเหรออันนี้น่าจะเป็นให้เราสร้างห้องตัวเองเปล่าวะ
A few minutes later.
โอเคเสร็จแล้ว แม่ ได้เวลาขี้เกียจอีกรอบ กูรู้สึกเบื่อมากเลย แต่กูยังไม่อยากนอนเลย มีให้เลือกด้วย สิ่งที่ทำก่อนที่จะนอน
Much, much, much later.
นั่งสมาธิแล้วก็เงียบหลับแม่งเลยโอเคเริ่มไปเลยเพื่อน item layout โอ้ ให้มึงหยิบมีดสเต็กออกไปจากห่างจากเตียงแล้วก็เอามีดสเต็ก โอ้โห แม่งขี้เกียจเหลือเกิน โอ้โหกูบิดตัวโอเคไปแล้วเราก็ไป เก็บมีดมาเอาห่างจากเตียง โอ้ energy หมดโอ้เราต้อง ไม่ทำอะไรเพื่อรี energy โอเค แม่งลำบากจังวะ โอ้โห โอ้โห มึงจับยากมากเลยนะมีดเนี่ยมึงใช้ปากคาบได้ไหมเนี่ย นะเพื่อนใช้ปากคาบได้ป่ะ แบบนั้นแหละ โอ้ เดี๋ยวไปทางนั้นดิไปทางนั้นดิ บินขึ้นไปเลย <laughs> ไต่ขึ้นไป ไต่ขึ้นไปเลยเพื่อนไต่ขึ้นไปเลย โอ้ กูขี้เกียจขนาดนี้เลยนะ แม่ง กูรู้ว่ากูเป็นสไปเดอร์แมน ให้เราหยิบมีดออกจากเตียงงั้นกูเอาเตียงออกจากมีดเลยดีกว่า
The prophecy is true.
ไป ห่างเราต้องเอาเตียงออกจากมีด ไม่ได้เราต้องเอาเตียงออกจากมีด เยี่ยมภารกิจเสร็จสิ้น <laughs> ใช่ โอเคจัดของเสร็จเรียบร้อยต่อไป นั่งสมาธิ เราต้องเอาหัวขึ้นมาให้มากกว่า 0.5 เมตร
Yes.
โอ้ pick up electronic pick up อะไรวะอิเล็กทรอนิกส์อ๋อน่าจะเปิดไฟแน่เลย ต้องไปเปิดไฟ เปิดแบบขี้เกียจไอ้เหี้ยไปเปิดดีๆก็ไม่ได้ แม่ไอ้สัตว์ลำบากชิบหายเลยคนเล่นน่ะแม่งลำบากชิบหายเลย ไปเลยลูกพ่อ ไปเปิดไฟ เอ้ยเบรก กูจะปิดไฟทำไมเล่า ไปเปิดเดี๋ยวนี้นบัดหน้านี้ อย่าปิดนะมึงอย่าปิดมึงอย่าปิด เอ้ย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 เว้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย pick up อันนี้นี่ว่าเยี่ยมปิดไฟทำไมเล่า โอ้โหโอ้โห โอ้โห เอากูจะปล่อยทำเพื่ออะไรโอ้โหแม่งลำบากจังวะ
Meanwhile.
โอ้ยแม่งลำบากจังวะไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วมึงจะปิดไฟเปิดไฟ โอ้โหแม่งลำบากชิบหายแล้วแม่งต้องนอนท่าไต่กำแพงไอ้เชี่ย ต่อไปก็เป็นการงีบหลับแล้วนะโอ้โหโคตรขี้เกียจเลยไอ้สัสเอ้ย เอามือขวาไปใกล้กับโต๊ะ เอามือขวาไปใกล้กับโต๊ะเหรอโอ้ยอดเยี่ยมไปเลยโอ้ย แล้วก็หลับโอเค <laughs> กูนอนยีแม่งไม่นอนแม่งบนเตียง <laughs> แม่งเสียเวลากับการนั่งสมาธิเป็นปีเลยโอ้ภารกิจเสร็จสิ้นลุล่วงไปหมดแล้วนะ โอ้ เยี่ยมไปเลยกูได้ sleeping แล้ว โอเคห้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่หลอดไฟไม่เหมือนเดิม อะไรวะทิชชู่ เอาไว้ไหนดีวะ วางไว้นี่แล้วกันโอเค โอ้เยี่ยมไปเลยแอคหนึ่งเสร็จสิ้น
3:28 a.m.
เสร็จแล้ว โอ้นี่แหละห้องที่ดี Design work arm work แล้วก็ ว่ามันต้องจัดของก่อนนอนแน่กูว่าไม่เอาเดี๋ยวว่านี่ดีกว่ามา โอ้งานแรกดีไซน์นะ โอ้โหมึงเกิดมา <laughs> left foot มึงต้องอยู่สูงโอ้ยดอ โอ้โอเคแล้วก็หมุนตัว ฟึบฟึบ แม่งโยคะปะเนี่ยนี่กูเล่นโยคะหรือเปล่า อันนี้คืองานดีไซน์ของมึงเหรอวะเพื่อน มึงจับเก้าอี้แล้วมึงก็ ก้มหัว เว้ย what ต้องถลายมันหนอนเลย ขอทัชขอดมหน่อย หอมๆเลย ขอจัดขอทัชหน่อย ว่าถ้าจับแม่งทุเรศว่ะ สีฟ้าแล้วก็กูนอนโอเค ฮ่าสบาย กระดึบหน่อยกระดึบหน่อย <laughs> กระดึบอีกที อึบอึบ อึบโอ้ได้มีดแล้วดูสิ
Yes.
โอ้มึงเหนื่อยง่ายจังวะ โอ้โห อ๋อวางไว้ข้างจอแล้วก็ทิชชู่มาวางไว้บนโต๊ะ โอ้โห ลำบากกูอีกแล้ว อึ๊บโอ้ยเหี้ยไปชีวิตจริงหลังกูหักแล้วโอ้โอ้โอ้ขนาดจับโต๊ะโอ้แม่งเอ้ย โอ้โหเชี่ยตัวกูเป็นหนอนเลยเนี่ยแม่ง หนอน โคตรหนอนเลยอะ โอเคในที่สุดเราก็วางครบ โอ้ยอดเยี่ยมไปเลยกูได้นอนแล้ว <coughs>